ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านใหม่ริมเมยหมู่สิบตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดค่ะ
นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางสลิสาพิรมรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากพันเอกเสมามังมติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากฝ่ายทหาร นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญรัตน์เชียนทันรักนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดและผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านใหม่ริมเมยหมู่ที่สิบตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดหลังเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบแปดสิบหลังคาเรือนหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะได้เดินทางไปยังสำนักสงฆ์มณีวังทองตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดเพื่อมอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับพระภิกษุสงฆ์จำนวนสองรูปและชาวบ้านอีกจำนวนเจ็ดรายที่บ้านถูกน้ำท่วมไม่สามารถพักอาศัยได้จึงได้มาอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นเวลาสองคืนแล้วทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้ให้มีการปิดทางเข้าออกหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและติดตามระดับน้ำจากฝนตกหนักอย่างใกล้ชิดให้มีการเตือนภัยตั้งแต่ต้นน้ำซึ่งมีการไหลมาจากพื้นที่อำเภอพบพระเข้าสู่อำเภอแม่สอดด้วย